สวัสดีครับ พบกับหวยลาวครับวันที่ 8 เมษายน 65 แต่ละหวยนี่คำนวณไม่ทันเลยนะครับ โอเคนะครับไปดูกันเลย งวดที่แล้ว 13 ล่างออก 31 นะ เสียดายอยู่ งวดนี้ต้องเข้าตรง นี่เป็นหวยลาว บนนะครับ จุดเน้น535 635 735ครับ แล้วก็มีถึง28ชุด เยอะไปนะเอา3ชุดก็พอหรือจะใส่ชุดละบาทก็ตามใจครับ นี่4ชุดบน2ตัวครับ2ตัว2ตัวนะ2 5 3 4 3 5 9 5ครับ ส่วนล่าง8ชุด2 1 2 3 2 5 2 8 3 1 3 3 3 5 3 8จะมีเน้นให้ เน้นก็2 1 2 3 3 1 3 3นะครับ แค่4ชุดนี่ ต้องซื้อหมดเนาะ ส่วน24ชุดนี่ก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับขอให้โชคดีทุกคน